ค่ะ แล้วก็อ่าหนูสงสัยอยากอ่าอยากขอคำอธิบายเรื่องพระวินัยอะค่ะพระอาจารย์ข้อที่บอกว่าเหมือนกับว่าห้ามห้ามพระภิกษุกล่าวธรรมกับผู้หญิงแบบที่ที่อยู่แบบแค่สองคนอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์เกินหกคำใช่ไหมคะ ทีทีเนี้ยไอ้คำว่ากล่าวธรรมเนี่ยหมายถึงว่าคุยทั่วไปหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลเลยค่ะพระอาจารย์
ถ้าเราตามพระวินัยตามบทบาทตามเนื้อหาตาม ตามต้นบัญญัติเลยนะคือการกล่าวเรื่องทั่วไปไม่ใช่เกี่ยวกับตัวธรรมะ
ค่ะ อืม ค่ะก็คือถ้าเป็นธรรมะยังกล่าวได้อยู่แต่ไม่เกินหก
ได้อยู่แต่พระองค์ก็ยังป้องกันการแฝงเร้นในคำกล่าวนั้น
คำ ค่ะ ก็เลยจำกัดคำ
มันอาจจะมีแฝงเร้นไปพร้อมกับคำกล่าวในธรรมนั้น
อืมค่ะ
เพื่อให้
แล้ว
สตรีนั้นรู้ความหมายจากคำกล่าวในบทธรรมที่กล่าว
อ๋อ
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ใช่ไหมล่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้พระองค์เลยกั้นไว้ไงแต่แท้จริงต้นบัญญัติจริงๆมาจากเรื่องที่ไม่ใช่บทธรรม
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะพระอาจารย์แล้วอย่างในยุคสมัยเนี้ยเรามีโทรศัพท์อะค่ะ แล้วถ้าแบบเป็นโทรคุยกันอย่างเงี้ยมันแบบรวมไปถึงกรณีนั้นด้วยไหมคะพระอาจารย์โทรคุยวิดีโอคอลอย่างเงี้ยค่ะ รวมด้วยใช่ไหมคะ
เราไม่สามารถตัดสินตรงนี้ได้ว่ามันมันรวมเพราะว่ามันอยู่คนละ
อืมคนละที่
คนละที่อันนี้พระองค์พูดถึงในแง่เดียวกันในในแวดแวดแวดล้อมเดียวกันสิ่งแวดล้อมเดียวกันสถานที่เดียวกัน
ค่ะ
อันนี้คือ
อืม
มันมีบทบัญญัติพูดถึงสถานที่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่นี่มันอยู่คนละที่มันก็เลย ระบุได้ไหมว่าผิดหรือไม่ผิดมันก็ตรงนี้ตัดสินยังไง
ค่ะพระอาจารย์แล้วอย่างสมมติว่าถ้าเรามีพระที่แบบเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบทักทักมาคุยกับเราแต่ว่าสิ่งที่คุยกันเนี่ยมันแบบเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องแบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ make sense มันไร้สาระอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์บางบางทีมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็ตอบท่านไปตรงๆคุยเรื่องอื่นอย่าคุยเรื่องนี้ไม่ดี
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วอย่างบางทีก็แบบไม่กล้าพูดอย่างเงี้ยก็เงียบแล้วก็ไม่ตอบไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะพระอาจารย์
ตอบดีกว่าก็
แบบก็เหมือนเตือนท่านด้วยใช่ไหมคะ
ได้รู้ ได้เตือนท่านด้วย ศึกษาธรรมเถอะท่าน
อ๋อ อ๋อ
นะ ตอนนี้โยมก็ศึกษาอยู่
ค่ะโอ้ค่ะพระอาจารย์สาธุค่ะ
ตอนนี้โยมพิจารณาร่างกายเออพิจารณาขันธ์ห้าแล้วนะท่านพิจารณาอะไรอยู่ อะไรก็ได้สิไม่เป็นไรเลย
<laughs> ค่ะพระอาจารย์
เขาก็เมื่อวานนี้มีเพื่อน ไลน์มาบอกขอให้อาตมาบอกฤกษ์ยามในการที่จะออกรถหน่อย
อืม
ว่าฤกษ์ไหนวันไหนดีวันไหนมงคลวันไหนมีโชคมีชัยใช่ไหมล่ะ เขาก็บอกอาตมาก็ว่าตามที่พระอาจารย์ได้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาพระองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลในกระทำประพฤติดีในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีรุ่งดีสว่างดี
อืม
ชมชมประพฤติธรรมนั่นแหละเอาเป็นฤกษ์อย่าเอาวันเวลาเป็นฤกษ์
ค่ะ อ๋อค่ะพระอาจารย์
ก็ก็ เอาหลักการที่องค์อธิบายไว้ตอบเข้าไปอย่างนั้นเขาก็สาธุ
ค่ะ
สาธุนี่ไม่รู้แบบไหน
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็แปลว่าถ้าแบบว่าเรามีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทางธรรมเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะโทรคุยกับพระได้ใช่ไหมคะ
ได้ทำได้
อ๋อโอเค